สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง JP พี่ล่ำซำครับ นะครับ วันนี้มารีวิวต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ ครัวคุณต๋อยเราได้มาอีกหนึ่งอย่าง นะฮะ บะจ่างครับ นะ บะจ่าง ลูกเท่าไหร่นะเธอ50 บาทนะครับ แกะดูเลย เดี๋ยวนะแกะก่อน เหมือนมากเหมือนที่ให้ดูเลยนะครับ แน่เหมือนยังไงดูกันเลย นี่ โอ้โห โอเคไหมครับ นี่เลย ผมไม่เท่าหน้าครับ ชุบ ได้อยู่นะครับอร่อยอยู่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปด้วยบะจ่างก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปต่อไปว่าเราจะกินอะไรหรือจะเอาอะไรมารีวิวนะครับหรือจะไปร้านไหนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ